เลยครับผม ก่อนอื่นเราสิตำเครื่องปรุงก่อนครับนี่ ตำจนแหลกคนแล้วครับ กุ้งย่างเรียบร้อย อืม กรอบดี ตำแหลกแล้วเดี๋ยวใส่กุ้งเลยครับ ใส่ลงไป ตำเลยครับลุย สังเกตว่ากุ้งนี่เขาสิมีมันจังหน่อยครับ กุ้งมันดีดีครับพี่น้องครับ ตำเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเขาจะปรุงกันครับที่นี้ครับ ผมใส่พริกผงแล้วครับ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย บ่มักเผ็ดก็ใส่หน่อยๆครับ ปรุงเลยครับตามใจชอบครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับแจ่วกุ้งครับผมแจ่วกุ้งย่างครับ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายครับแค่ น้ำน้ำปลาร้าครับผงชูรสแล้วก็บักพริกเท่านั้นแหละครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับ นี่ครับ ลองเบิ่งครับ อืม กินกับลวกผักด้วยครับเด้อ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ